สวัสดีค่ะ มาชมบรรยากาศดีๆที่วัดนะคะ วัดป่า
และ
สายมูสายมู ก็ประดับประดาสวยๆนะคะ วัดป่า ต้นไม้เยอะๆ เช้าๆมันจะย้อนแสงหน่อย มันจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
และทรงใช้พลังธรรม ทรงกลายเป็นขวัญใจพสกนิกร
ดูรอบๆบริเวณวัด
แก่ชุมชนของไทย สี่ปีของเจ้าขวัญใจพสกนิกร จากสตรีสามัญชน สู่ขัตติยนารีแห่งราชวงศ์
ต้นไม้ร่มรื่นเสียงนก เสียงนกอะไรอ่ะ นกกระจิบเหรอ จิบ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  อันนี้จะเป็นโบสถ์นะคะ โบสถ์โบราณ โบสถ์เอ่อ เดี๋ยวยายจะพาดูนะคะ พาเข้าวัดแต่เช้าเลยวันนี้ นี่จะเป็นโบสถ์นะคะ หอฉัตร หอระฆังที่มายก อะไรนะ ฉัตร นี่นะคะ บรรยากาศร่มรื่นที่วัด จิตใจสงบ อ่า หลวงปู่มาแล้ว เอา ย่างหาปูปูย่างไปทั้งพุ่น <laughs> เดี๋ยวดูโบสถ์กัน ดูโบสถ์ นี่ทาง สวยๆนะคะ ทางไปโบสถ์ อันนี้ไปโรงครัว นี่เลย หอระฆังสวยๆนะคะ ยายพามาวัดนะคะ ตอนเช้า เข้าวัด เอ่อ ทำบุญด้วยกันนะคะ ยายฝากไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวยายจะกลับบ้านแล้ว ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ มาเอาบุญด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ